ถ้าไม่อยากให้หน้าเริ่มหย่อนตอนอายุเยอะเคสนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับสวัสดีครับผมหมอแบงค์นะครับนายแพทย์พนด ชินพิพัฒน์เป็นแพทย์เฉพาะทางผิวหนังแล้วก็แพทย์ตจศัลยศาสตร์และเลเซอร์ของ Identity Clinic ครับวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์เคสนี้กันนะครับเป็นเคสผู้หญิงอายุประมาณ 25 ปีนะครับสิ่งที่คนไข้คนนี้กังวลก็คือเรื่องปัญหาใบหน้ามีความหย่อนคล้อยนะครับจะเห็นว่าตั้งแต่ตำแหน่งบริเวณแก้มนะครับ มันเริ่มมีความห้อยลงมาแล้วก็มีเรื่องของร่องแก้มนะครับมีความกระเปาะแก้มบริเวณด้านล่างนะครับรวมถึงรูปทางด้านข้างจะเห็นว่ากรอบหน้าเนี่ยมีความไม่คมชัดสำหรับคนไข้คนนี้นะครับผมใช้เครื่องมือในการยกกระชับใบหน้านั่นเองครับโดยที่เครื่องมือที่จะใช้วันนี้จะเป็นตัวโปรแกรม Oligio X ครับโปรแกรมที่คนไข้ได้รับการทำไปเนี่ยก็คือมันก็จะช่วยทำให้ในการช่วย firm แล้วก็กระชับใบหน้าโดยใช้หลักการของคลื่นความถี่วิทยุเนี่ยครับเปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนซึ่งความร้อนนี่เองนะครับมันก็จะทำให้ไอ้ชั้นเอ็นยึดโครงหน้าเนี่ยมีความกระชับมากขึ้นนะครับแล้วก็มีการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนขึ้นมาใหม่รวมไปถึงในการทำให้ชั้น fat หรือชั้นไขมันเนี่ยมันลดลงไปได้ด้วยเหมือนกันครับ